สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นกรอบทองเหรียญอาร์มหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนั่นเองนะคะ ก็ใบนี้นะคะมีพี่ท่านหนึ่งมา turn กับตลับนะคะ ก็กรอบทองเนี้ยเป็นอีกหนึ่งใบที่สภาพดีแล้วก็ทองเน้นๆเลยนะคะ เริ่มจากตรงด้านบนก่อนเลย ยกซุ้มก็ยกซุ้มหนาๆนะคะน้องห่วงบัง ยกซุ้มหนาๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านลายตรงนี้ก็ไม่ได้แกะนะคะก็สวยเท่ไปอีกแบบเป็นเหมือนแบบ texture อย่างนี้นะคะ ชื่อเป็น texture ไม่ได้เรียบอย่างนั้นนะคะ ก็ดูหรูไปอีกแบบ แล้วด้านล่างนะคะ ก็แกะยกซุ้มเช่นกัน ชื่อ detail แล้วก็ขอบข้างเนี่ยเขาตีเป็นแบบงานเกลียวทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ซ้ายขวาหน้าหลังอย่างนี้นะคะ ก็ ครบนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ไม่ได้แกะลายนะคะ เรียบหรู ดูดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้แกะลายแต่ว่าเป็น texture เหมือนแบบ feel คล้ายแบบพ่นทรายนะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็เช่นกันก็คือไม่ได้แกะลายทั้งหมดเลย feel พ่นทรายทั้งใบเลยนะคะ ขอบข้าง ก็จะมีแค่ด้านหน้าที่เป็นแกะยกซุ้มบนล่างนั่นเองนะคะ แล้วห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะคะ เพราะว่าห่วงนี่ยังเชื่อมติดกันอยู่เลยนะคะ ห่วง นี่ที่ตรง part เชื่อมก็ยังเชื่อมกันอยู่นะคะ ก็เวลาใช้งานก็ให้ช่างตัดได้เลยนะคะ ให้ช่างตัดตรงจุดที่เชื่อมไว้ แล้วก็สามารถบิดห่วงใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ชึบแล้วก็ด้านหลัง แผ่นหลังก็แกะลายนะคะ บนล่างแล้วก็ซ้ายขวา ชึบ สภาพใบนี้นะคะ ก็นำไปเลี่ยมพับหลังต่อได้สบายๆเลยนะคะ ก็สวยงามด้วยไม่ยับนะคะ ยับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย เวลาที่หลายท่านอาจจะคิดว่าเวลาถ้าสมมุติมันยังปิดปิดบิดบิดอย่างเงี้ยเนี่ย เวลาที่ใช้งานมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือเวลาที่ช่างเขาเลี่ยมพับหลังเนี่ยเขาจะมีการตีตีอยู่แล้วนะคะ ก็คือสามารถทำให้มันกลับมาใช้ได้สวยงามเป๊ะได้นะคะ นั่นเอง นั่นคือข้อดีของกรอบทองมือสองนะคะ ซึ่งเราก็จะประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะอีกด้วยนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ น้ำหนักของใบนี้เนี่ยอยู่ที่ 6.46 กรัม ทองเน้นๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่า ขนาดนะคะก็ใส่นี่ความกว้างตรงด้านล่างนะคะ ความกว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ 2.7 เซนของที่หน้าจอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคิดวัดด้านบนตรงส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงปลายทรงนะคะ ก็อยู่ที่ 2.4 เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ ตรงกลางเลยอยู่ที่ 3 เซนนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็ความกว้างด้านหลังนะคะ กว้างสุดอยู่ที่ 3 เซนแล้วก็กว้างตรงกลางกว้างตรงปลายปีกตรงนี้อยู่ที่ 2.8 เซนแล้วก็ความสูงด้านหลังตรงกลางนะคะ อยู่ที่ 3.7 เซนนั่นเองนะคะ ก็ใส่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะเลี่ยมกันน้ำใส่มานะคะ แล้วก็หรือว่าจะใส่เหรียญอาร์มรุ่นอื่นๆ ก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็จะประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้นั่นเองนะคะ ก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทางไลน์ @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยนะคะ หรือว่าจะมาเยี่ยมชมที่ร้านก็ได้เช่นกันนะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ไม่มีวันหยุดเผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกอทองเศษทองผ้าทองคำหรือมาลองตลับก็ยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ